ไม่ถ่ายข้างหน้าเลยเนาะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันวันวันอะไรวะ วัน
อะไรฮะ
วันพฤหัสที่สิบแปดนะครับ เรา
อยากลำเลยอ่ะ
มี เรามีงานที่นครไทยนะครับ กับ ทีมงาน ทีมงานพี่จ่าไม้ในระเบิดนะครับ ก็เราจะไปที่งานบวงสรวงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ที่อำเภอนครไทยนะครับ
นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ หรือเรียกอย่างงานก็คือ
แล้วเขาไม่เอาปักธงชัยไปวะ
งานปักธงชัยนั่นเองครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่นครไทยกันแล้วนะครับ เป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสองนาทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอตัวเดินทางก่อนเลยนะครับ ถ้าถึงแล้วเราจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ไปเลย
ไปกันเลย
สวยสุดค่ะเพราะกันซีน
ทุกคนครับ ตอนนี้เราถึงที่อนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราอินทราทิตย์นะครับ เพื่อที่จะทำการบล็อกจุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปแต่งตัวแล้วก็มาแสดงตอนแปดโมงครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ทำการแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ได้ถ่ายเพราะเราวุ่นวายมาก นี่นะคะ ระบำสุโขทัยกับระบำประทีปทองนะครับ ก็ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายตรงตอนรำนะครับ เราอาจจะได้ยืนอยู่ไกลๆเพราะว่า มันเป็นที่แบบว่าที่จำกัดนะครับ เราไม่สามารถไปยืนอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังได้นะครับ
ยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะครับกำลัง standby รอถึงคิวแสดงครับ ตอนนี้มีหนึ่งการแสดงก่อนนะครับ ก็จะเป็นการแสดงของเรานะครับ นี่นะครับ จะย้อนแสงหน่อย นี่นะคะ ก็เราก็คืออย่างที่บอกนะครับเรามีแค่วิดีโอตอนมาบล็อกจุด แต่ว่าเราจะไม่มีวิดีโอตอนรำให้ดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นบรรยากาศเฉยๆนะครับ ในครั้งนี้ก็ ไปดูกันเลย
สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะขอเชิญนางรำได้กรุณาหันหน้าแล้วก็ปักแถวมาทางท่านประธาน
ตอนนี้แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
คนละครึ่งไหม
มี
โอ้โห หน้าเยิ้ม
แสดงเสร็จแล้วนะคะ
หน้าเยิ้มไม่กลัวกลัว
ตอนนี้กำลังจะ
เยอะเยอะ
กลับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับมอนะครับทุกคน
เดี๋ยวโป๊ะ เดี๋ยวโป๊ะ
ช้าอยู่คนเดียวนะครับทุกคน ทำผมทรงเดียวกันแต่ว่าแป๊บเดียวเสร็จ นี่ลีลาอะไรก็ไม่รู้ให้คนอื่นทำให้ดู
แม่กูมาดูด้วยแล้วแม่กูก็จะรู้ด้วยว่ามึงว่า ถ้าเราก็ส่งแล้วก็จะตุย
แล้วไง
คนท้องที่บ้านกูอ่ะ
เราก็จะได้ตุย
นี่ค่ะ
แม่ถ้าแม่มาดูนะแม่ไม่ต้องติดตามมันแล้วนะมันว่าไอ้
เอาชื่อไอซ์เหรอ
เด็กขี้ฟ้อง น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนะคะทุกคน
ทุกคนครับก็ตอนนี้เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรากำลังจะกลับไปที่มอแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ไปเอาที่บ้านแล้วแหละ
สภาพทุกคนตอนนี้ก็คือ
นี่นะคะ
ไหวค่ะ ไปเราไปกันต่อเลยค่ะ
เราจะไปประกวดนางนพมาศกันต่อนะคะ
เราจะไปไหน
จ้าโนม
เดี๋ยวเราจะ เราอาจจะเราอาจจะไปเชียร์พี่เราต่อนะครับที่เซ็นทรัลนะครับ ก็คือวันนี้พี่เราลงแข่งนางนพมาศนะครับ ของมูลนิธิ เอ็ม พลัส นะครับ ก็เอาเป็นว่าที่เรารอติดตามนะครับ ว่าเราจะไปไหมถ้าไปก็คือเราจะมีคลิปต่อถ้าไม่ไปเราก็จะ ไปดูว่าเราทำอะไรต่อ ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลแล้วนะคะ เรามารอดูพี่เรานะครับ ประกวดก็คือพี่เดินไปแล้วนะครับ รอบแรกกับรอบแนะนำตัวแต่ว่าเรามาช้านิดนึงนะครับ อันนี้ เนี่ยครับเราอยู่กับเพื่อน นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นี่เลยนะครับ
เครื่องประดับสูงบนหัวน้องนะคะ ชอบมากเลย หมายเลขสี่พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เดลต้ากวินทิพย์อินทรประสิทธิ์ ขณะนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ค่ะชุดนี้นะคะได้รับได้รับแรงบันดาลใจมาจากแสงของเทียนในวันลอยกระทงค่ะ เมื่อแสงของเทียนรวมกันหลาย ๆ ดวง ก็จะเกิดแสงเทียนที่สว่างไสวของแม่น้ำให้เกิดความสวยงามเกิดขึ้นค่ะ โดยส่วนของชุดนะคะจะมีความพลิ้วไหวนะคะเปรียบเสมือนแม่น้ำที่เราได้ไปลอยกระทงกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสงของเทียนนะคะโชติช่วงนะคะ ลายกระหนกเอยอะไรเอยเป็นเสมือนลายโชติช่วงใช่ไหมน้องคะใช่ค่ะนะคะ หมายเลขห้าของเราค่ะเรียนเชิญ
เรียนเชิญค่ะ
คาถาคอนดอมยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ อ่าคาถาคอนดอมยังมีอีกเลยนะคะสำหรับท่านใดที่นะคะอยากจะให้น้องๆนั้นได้รับรางวัลขวัญใจในค่ำคืนนี้นะคะ คำถามค่ะ คุณเห็นด้วยหรือไม่ ที่มีนโยบายให้ยกเลิก ประเพณีลอยกระทงค่ะ อีกรอบไหมคะ คุณเห็นด้วยหรือไม่ ที่มีนโยบายให้ยกเลิกประเพณีลอยกระทงค่ะ
ค่ะน้องเดลต้าไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าประเพณีลอยกระทงของเรานะคะเป็นประเพณีที่ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะเราควรที่จะอนุรักษ์ไว้โดยที่ ให้มันยังสืบต่อไปค่ะโดยที่เราอาจจะมาปรับเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะคะจากการลอยกระทงธรรมดาเป็นการลอยกระทงออนไลน์ซึ่งเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์แม่น้ำด้วยค่ะให้ให้สภาพแวดล้อมของเราดีขึ้นไปโดยการไม่ลอยลอยธรรมดาที่เป็นอาจจะเป็นขยะเป็นมลภาวะของแม่น้ำได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะกับหมายเลขสี่นะคะ หมายเลขห้าเรียนเชิญค่ะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสี่ ท่านรอคอยกับรางวัลชนะเลิศนะคะ ขอเรียนเชิญ คุณชนฤทัยสุขหล่อค่ะแม่มุกไซมอนค่ะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ มอบรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดชุดไทยสร้างสรรค์กับวิทยาพัฒน์ในวันนี้พิษณุโลกด้วยนะคะ และรางวัลชนะเลิศของเรา คือหมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลขที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศคือหมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลขเก้าค่ะ โอ้ยว้าว ว้าว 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 มาเดี๋ยว นี่เลยนะคะกับนะคะรางวัลนะคะชุดไทยสร้างสรรค์นะคะ เพราะน้องเข้ามากับฉ่อยนั่นเองนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญ นะคะ น้องๆทั้งสามรางวัลค่ะยืนเรียงถ่ายภาพร่วมกันได้เลยนะคะ เป็นไปตามคาดหมายนะคะเป็นไปตามความคาดหมายอูยิ้มเลยนะคะสวยงามมาก เดี๋ยวนะคะต้องขอเรียนเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะอยู่บนนะคะเวทีสักครู่หนึ่งนะคะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลด้วยพักผ่อนด้านล่างเวทีได้เลยนะคะขอขอบพระคุณน้องๆทุกคนเลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องๆทั้งที่รับรางวัลลงไปเลยหมดเลยนะอย่าอย่าเพิ่งกลับนะคะแต่อย่าเพิ่งกลับนะผู้ได้รับรางวัลอย่าเพิ่งกลับนะคะเรียนเชิญค่ะลงได้เลยค่ะลงได้เลยค่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อน เราจะถ่ายภาพนะคะ